สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินพามาเที่ยวที่เขื่อนสิริกิติ์นะคะ เขื่อนสิริกิติ์อยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ มองลงไปข้างล่าง จะเป็นน้ำที่อยู่บนสันเขื่อนของเขื่อนสิริกิติ์นะคะ ช่วงนี้เนื่องจากเข้าสู่ฤดูร้อน บ้านเราก็จะแห้งแล้ง มองไปทางไหนก็ไม่ค่อยสดชื่นนะคะ นี่เลยทุกคน อากาศดี ตอนเช้าที่นี่ยังอากาศหนาวอยู่เลยนะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวค่ะ ถ้าใครอยากจะรับประทานปลาสดๆจากแม่น้ำน่านแนะนำเลยค่ะ ที่สันเขื่อนเลยปลาเผาอร่อยมาก เดี๋ยวแอดมินจะขอไปชิม เดี๋ยวกลับมา ค่อยมาแนะนำสถานที่เที่ยวอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย